One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของเพลงลูกทุ่งเนี่ยจุดเด่นก็คือลูกคอ
ค่ะ
ศิลปินที่จะมาร้องเพลงสดและโชว์ลูกคอในวันนี้ ผมว่าคนนี้น่าจะเป็นหนึ่งบุคคลที่มีความสามารถในการร้องเพลงได้กว้างมาก
อืม
แล้วลูกทุ่งก็คือหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ และตอนนี้เขารออยู่แล้วนะครับเขามาพร้อมกับโปรเจกต์พิเศษกำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้กับธนนท์คนมหานิยม and Friends Special Project นนทนนท์กับหัวใจมีสายเรียกซ้อนครับ
ทุกๆเดือน เหมือนใครเอามีดกรีดสวง เมื่อแฟนที่แหนที่ห่วงโทรพุ่มพวงกำลังนอกใจ เปิดทางให้เขา ที่เจอกันไม่เท่าไร เข้ามาฐานะเพื่อนใหม่ แล้วกองไฟก็เจอน้ำมัน จุกอกตามใจ เห็นตามกดไลค์ให้เขา โพสต์กันเม้นกันหยอกเย้า เห็นทุกคราวก็มือไม้สั่น ไม่ว่าอยู่ไหน เสียงไลน์เธอดังทั้งวัน ถึงนั่งอยู่ข้างๆกัน เหมือนสัมพันธ์ไม่ได้ไปต่อ พอเธอเจอเขา รักของเราก็เลยขาดตอน เหมือนหัวใจไม่สายเรียกซ้อน ถึงมาก่อนมันคงไม่พอ เป็นตัวจริง แต่เธอกลับทิ้งให้รอ ได้เป็นแค่ก็ขอคอจ้องหน้าจอแล้วนอนทำใจ จุกอกเกินไป ฉันคงตัดสายแค่นี้ สองคนคุยกันให้ดี รู้ว่ามีเรื่องคุยมากมาย ไม่มีปัญหา น้ำตาเดียวคงแห้งไป รักแท้มันแพ้รักใหม่ คนหลายใจมันไม่เคยพอ เออ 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 พอเธอเจอเขา รักของเราก็เลยขาดตอนเหมือนหัวใจไม่สายเรียกซ้อนถึงมาก่อนมันคงไม่พอ เป็นตัวจริง แต่เธอกลับทิ้งให้รอได้เป็นแค่กอขอคอจ้องหน้าจอแล้วนอนทำใจ จะปวดเกินไป ฉันคงแต่สายแค่นี้สองคนคุยกันให้ดีรู้ว่ามีเรื่องคุยมากมาย ไม่มีปัญหา น้ำตาเดียวคงแห้งไป รักแท้มันแพ้รักใหม่ คนหลายใจมันไม่เคยพอ ไม่มีปัญหา น้ำตาเดียวคงแห้งไป รักแท้มันแพ้รักใหม่ คนหลายใจ มันไม่เคยพอ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ขอบคุณพี่ๆนักดนตรีมากเลย
โอ้โห
เพิ่งจะมาเจอกับเราได้เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ ตอนนั้นเป็นพระเอกลูกทุ่งซิกเนเจอร์วัน
ค่ะ
อืม
นี้คุณกลับมาพร้อมกับเพลงลูกทุ่งผสมบลูส์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
อืม
เป็นลูกทุ่งร่วมสมัยเป็นโปรเจกต์พิเศษ
ผมฟังอยู่มันมี มันมันเป็นยังไงครับ
เป็นโปรเจกต์พิเศษที่ที่เราเอ่อได้ได้มีได้มีโอกาสลองลองทำครับซึ่งก็จะหยิบแนวของกลิ่นกลิ่นอายของความเป็นลูกทุ่งเนี่ยครับมารวมด้วย
อืม
ซึ่งซึ่งก็เอ่ออย่างเช่นเพลงแรกนะครับหัวใจมีสายเรียกซ้อนก็จะเป็นบลูส์เราเอามา
อืม ค่ะ
ครับ
mix กัน
อืม
ครับ
โอเก๋มากเลยอ่ะ
ใช่ก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ
ตัวเสียงบลูส์น่าจะมาจากกีตาร์ตรงนี้แล้วก็จังหวะ
ใช่ครับ
นี่ฮะ
ตึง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 ใช่ไหม
ใช่นิดนึงมีหน่วงหน่วงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋
ยาก
กลอง
อ
ไหมคือร้องลูกทุ่งผมว่า
อ๋อ เออ
ต้องเก่งอยู่แล้วนะ แขกน่าจะรู้คือยากอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ร้องยาก
แล้วนี่คือลูกทุ่งผสมบลูส์มันมันยากกว่าไหม
เออ
เออจริงๆถ้าถ้าย้อนกลับไปจริงๆอะครับลูกทุ่งกับบลูจะจะอยู่กันมานานแล้ว
อืม
ตั้งแต่สมัยของครูสุรพลเลยก็ตามเนี่ยไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
ครับ
อันนี้ก็บลูเหรอ
นั่นก็เป็นบลูส์เหมือนกันเป็นบลูส์โอบลูแต่ว่าครั้งนี้เราเรานำกลับมาทำให้ให้เอ่อดนตรีอะครับมันเข้มข้นมากขึ้นซึ่งก็ยากเพราะว่ากว่าจะออกมาเป็นลูกคนก็ก่อนหน้านี้ก็ไปอยู่กับอิเล็กทรอนิกส์บ้างอะคูสติกบ้างเนี่ยครับซึ่งซึ่งเราก็ได้พี่โอซีเปียมาเป็นโปรดิวเซอร์
อ๋อเหรออ๋อ ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ในส่วนของ part กลองเนี่ยก็ได้พี่เล็กทีโบนมาตีด้วยให้ให้
อืม
อืม
สำเนียงบางอย่างมันมันมีบลูส์ที่เข้มข้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วก็
อืม
อืม
ในส่วนของเนื้อร้องค่ะ เห็นเขาบอกว่าเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงอกหักยุค
ครับ
สี่จี เลยเหรอะคะ
พูดถึงเรื่องปัจจุบันครับก็
อืม
ค่ะเป็นยังไง
จะพูดถึงเรื่องปัจจุบันอย่างเช่นในในส่วนของเอ่อเนื้อร้องครับจะมีท่อนที่ร้องว่าจุกอกตำใจ
เห็นไทม์กดไลค์ให้เขาโพสต์กัน
<laughs> กดไลค์
อ๋อกดไลค์ด้วย
เหม็นกันหยอกเย้า
โอ้
เห็น
อ๋อ
ย
ทุกคราวก็มือไม้สั่นแต่เราร้องออกมาให้มันดู smooth มาก
เออชอบชอบ
เออ
ไปกด
อ๋อ
ถ้ามันฟังเนียนมาก
ไลค์ให้ใครบ้างวะเนี่ย
ฉันอยู่ตึกวันไม่มีสัญญาณจนมาวันนี้อย่างนี้เลยป่ะ
เข้ากับยุคสมัย
<laughs> ซึ่งซึ่งก็
ช่วยให้สัญญาณฉันที
ใช่ครับจะจะพูดถึงเรื่องของเป็นยุคเป็นยุคของปัจจุบันนะครับพูดถึง
เออ
ค่ะ
เรื่องโทรศัพท์มือถือพูดถึงคนที่สมัยนี้ที่รักกันเร็วแล้วก็เลิกกันเร็ว
นั่น
อืม
อืม
พี่อุ๋ยฟังไว้
จากโซเชียลใช่ไหม
ใช่ซึ่งก็ในเรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับมือที่สามครับที่มีสายเรียกซ้อนอีกสายหนึ่งเข้ามา
ค่ะ
อ๋อพี่อุ๋ยฟังไว้
อ๋อนี่ไงโซเชียลหมดเลย
ใช่
อืม
นะ
เพลงนี้นะครับเป็นเพลงเป็นเพลง
แต่ฟังแต่ฟังแล้วก็เนียนมาก
เนียน
เปิดตัวโปรเจกต์
เออมันไม่ให้โอกาสแก้ตัวใช่เขาพูดคือพูดเสร็จแล้วพูดต่อเลยอ่ะพี่อุ๋ยทำได้อย่างเดียวคือการหัวเราะฮือๆอ่ะ
ถนน เดี๋ยวนะ ทำไม ทำไม ทำไมชื่อทำไมชื่อโปรเจกต์มันยาวยาวอย่างนี้
ค่ะ
ถนนคนมหานิยม
ครับ
and Friends Special Project
เออ
อ่า
ค่ะ
ชื่อนี้ก็เออเป็นทาง ไอ แอม เขาตั้งกันครับก็
เออ
ครับ
ก็ด้วยด้วยความที่ถ้าย้อนกลับไปจริงในในช่วงเออสมัยประกวดนะครับก็จะมีรอบหนึ่งที่ที่ผมเอ่อนำเพลงลูกทุ่งกลับมาร้อง
อืม
อืม
ค่ะ
ก็คือเพลงคาถามหานิยมเลยครับก็
ครับ อ๋
ครับ
เหมือนเป็นการ remind ด้วยแล้วก็คือหลังจากที่ประกวดนะครับผ่านมาสามปีแล้วคนที่มองเราเป็นนักร้องสตริงที่ร้องลูกทุ่งได้ครับ
อ
อืม
เขาก็อยากฟังลูกทุ่งจากเราแล้วก็เอ่อตอนแรกเราก็เข้าใจว่าน่าจะไม่มีแล้วแหละถ้าเราทำงานไปเรื่อยๆในสายเนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
ผ่านมาสามปีเราไปเล่นทัวร์ทุกจังหวัดเลยครับก็เจอทุกครั้งว่าอยากอยากฟังลูกทุ่งบ้างจังอะไรครับซึ่งซึ่งเราก็รู้สึกว่าถ้างั้นทำเป็นโปรเจกต์เป็นเพลงของเราเลยดีกว่าซึ่งซึ่งปีนี้ก็เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ไปในตัวก่อนที่จะกลับไปทำในสายของ
อืม อืม
mainstream ก็คือเอ่อไทยสากลเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
อืม
อืมแล้วเห็นบอกว่าครั้งนี้เป็นการร่วมงานกับนักร้องคุณภาพอีกสี่คน
อืม
ครับ
ด้วยมีใครบ้างคะ
ก็เติมมาเอ่อเรียกเพื่อนๆมาเติมสีสันด้วยครับก็จะมีน้องจักรจันทร์พี่หนุ่มสมศักดิ์แล้วก็เทพเจ้าบ้านเด้าวิปอนนบครับผม
ค่ะ
ฮะ
ครับผม
ฮะชื่ออะไรนะ
นี่ร้องกับปอนนท์
ครับผม
ขอขอฉายาอีกทีหนึ่งสิ
ฉายาเขาฉายาเทพเจ้า
ใช่
เทพเจ้าอะไรนะ
เทพเจ้าบ้านเด้าครับผม
ทำไมอ่ะ
เราเราจะต้องไปเป็นเทพเจ้ากับเขาป่ะคะเวลาร้องกับเขา
อ๋อไม่ครับก็ก็ช่วยมามาเหมือนกับว่าช่วยเติมสีสันเพราะว่าในส่วนของเอ่อโปรเจกต์เนี่ยครับพอพอทำจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะมีหลายๆสีสันเพราะว่าโปรเจกต์
ครับ
อืม
เนี่ยยังยังมีอีกหลายเพลงที่จะปล่อยออกมา
ค่ะ
จะมีทั้งหมดสี่เพลงในปีนี้ครับ
ทั้งหมดนี้เป็นลูกทุ่งหมดเลยปะ
อืม
ทั้งหมดนี่มีกลิ่นของลูกทุ่งหมดเลยแต่ก็เราเราก็เหมือนกับว่าดึงกับนักร้องที่เขาอยู่ในวงการลูกทุ่งมาอยู่แล้วด้วยครับก็อย่างเช่น
กลิ่นลูกทุ่งหมดเลย อืม
ค่ะ
พี่ปอก็อยู่ในลูกทุ่งอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เลยมามา mix ด้วยอะไรครับแล้วก็เพื่อที่จะปลายปีนี้ก็จะเป็นการปิดโปรเจกต์โดยโดยคอนเสิร์ตใหญ่ไปเลยแล้ว
อ๋อ
อื
ก็อำลากัน
โอ
ม
้
ก่อนจะไปกลับทำสายหลักของเรา
เพลงนี้มาพร้อมกับ Music Series ด้วย
อืม
ซึ่งคุณก็รับบทเป็นพระเอกไหมมี
ครับ ครับผม
เล่นเองเลย
ทั้งโรแมนติกดราม่า
ครับ ครับ
ขยี้ขยำนางเอก มีหมดเลย
ฮะ
เออไม่ไม่
ใช่ไหมฮะ
ขยี้ใครแหม
เดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีไม่มีนะ
ขยำไม่มีขยำ
เดี๋ยว
มีโดนทำร้ายร่างกาย
มีโดนทำร้ายร่างกายอย่างเดียว
ขยี้บทขยี้บทขยี้บท
ขยี้บท ขยี้
อยาก
อ่า
บทนะครับ
เอาขยี้บท
ครับ
เออ มันยากกว่าร้องเพลงไหม
โอ้ยากมากครับก็ตอนแรกก็อยากอยากให้คนอื่นมาเป็นเหมือนกันเลยแต่ไปชวนเขาเขาก็ไม่มากันนะ
อืม
ทำไมล่ะ
ใช่ก็เลยเล่นเองเลยดีกว่า
ครับ
ก็ตอนแรกก็ดีใจแต่พอได้เห็นจริงๆก็จะมีบทเหมือนกับว่าโดนซ้อมบ้างโดนเอาถุงคลุมหัวอะไรครับ
นี่เลย
เออ
ซึ่งก็ตอนนี้เราก็มีในส่วนของการแจ้งความของคนเขียนบทไปแล้วด้วย
ค่ะ ฮะ
ครับ
ใช่เพราะว่าหนักมากครับเป็นการเล่นบู๊อะไรหนักๆมากแล้วก็ร้องไห้เลยครับ
เหมือนเขาเขียนมาให้เราแบบว่าโดนเยอะเลย
ใช่ใช่นะครับโดนกดหัวโดนอะไรอย่างเงี้ย
คือ
เออ
คือที่ร้องไห้นี่เพราะเจ็บใช่ไหมฮะ
ครับซึ่งซึ่งหนักมาก เจ็บครับผมไม่ได้ไม่ได้ acting เลยครับผม
<laughs> นี่ก็ได้
เจ็บใจด้วย
ความจริงล้วนๆครับผม
เออเล่นกับน้ำตาลพิจักขณาด้วย
ใช่ครับก็
อืม
ค่ะ
ก็เป็นเอ่อนางเอกครับซึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าเราได้รับเกียรติจริงๆเลยครับซึ่งซึ่งก็ทำให้เอ่อในส่วนของบทบาทของ
ค่ะ
เอ็ม วี เนี่ยครับที่เราจะทำเป็น music series อย่างเงี้ยครับนั่นแหละฮะ
ตบจริงไหมเมื่อกี้
อืม
อ๋อตบจริงครับผมหลายทีด้วยครับ
จริงเหรอ
หลายทีด้วยครับ
แต่เสียงแปะธรรมชาติมากเลย
เออ
แม่
เนาะเมื่อกี้
พอบอกว่าพอบอกว่าเอาทีเดียวให้โดนแล้วผ่านเลยนะหลายทีเลยครับหลังจากนั้น
นี่นี่ถุงคลุมหัว ครับ
ผมมันต้องหลายทีอยู่แล้ว
ครับเคยคิดไหมครับว่าทีมงานจะแอบหมั่นไส้เราอยู่นะฮะเคยคิดไหมครับ
ใช่ ก็ ก็ตอนก็ก็คิดมาตลอดครับหลังจากเห็นบทรู้สึกมาตลอดเนี่ยครับมีซ้อมแล้วก็มีมีพลาดโดนจริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ย
โอ้โห
เออ
อ่า
โอ้โหทำไมเรื่องราวมันต้องโหดร้ายกับนนท์ขนาดนี้
โอ้
เออ
คะ
ก็คืออย่างที่บอกครับโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์พิเศษจริงๆที่ที่เอ่อโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยเราก็ทำในส่วนของไทยสากลอยู่แล้วแหละแต่ว่าครั้งนี้ก็เหมือนอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ครับก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์พิเศษนี้
ค่ะ อืม
ซึ่งก็ไหนๆก็เป็นโปรเจกต์พิเศษครับก็เลยทำกันเต็มที่มาก
เต็มที่เลย
ค่อนข้างจะจริงจัง ซึ่งในส่วนของ
ครับ
stunt ก็เต็มที่เหมือนกันครับ ก็ใส่เต็มที่
ทุ่มทุ่มทุน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน
เหมือนกัน
อันนี้จริงอันนี้จริงจังไหมฮะอัน
love scene นะดูดิ ดู stunt
เฮ้ย
นี้จริงจังไหม
จริงเปล่า
ใช่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าซีนเข้าพระเข้านางครับ
อ่าอย่าเพิ่ง
อันนี้ใช้สตันเปล่า
ฮะ
ใช้สตันเปล่า
โอ้ต้องเล่นจริงเลยครับต้องเล่นจริง
ไม่
เอา
อันนี้
เอาละ
เหรอฮะ
จำเป็นต้องเล่นจริงครับ
จูบจริงป่ะเอาละเว้ยเอาละเว้ย
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
เอาละเว้ย
เอาแล้วครับ
เอาละเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเชียร์มวยหรือเปล่า
เอาละ
เอาละเว้ยใกล้ละ
คะพี่พีเค
อ่ะ
ติ๊ก
ไม่โดนครับโอ
กองตัด กองตัด
ไม่เราเรื่องราวโดย
้
กล้องตัดไป
หลักๆของมันนี่ประมาณไหนอะสำหรับเอ็ม
เออมันคืออะไรทำไม
ครับ
เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องก็จะเป็นดราม่าครับ
วี เพลงเนี้ย
พูดถึงเออ เรากับผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่เรารักกันมานานเนี่ย
ค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งก็ก็เปรียบเหมือนกับทั้งคู่ก็เป็นสายหลักให้กันทั้งคู่
ครับ
แต่อยู่ดีวันหนึ่งมีสายอีกสายหนึ่งเรียกซ้อนเข้ามา เป็นเป็นเรื่องของความรักเป็นรักสามเศร้า
อ๋อ
ซึ่งก็จะมีดราม่ามีแอคชั่นอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งก็เข้มข้น
อืม
เรื่องนี้นนท์โดนต่อยจริงจริงเจ็บจริง
โดนต่อยจริง โดนกดหัว โดนเอาถุงคลุมจริง ๆ ด้วยครับ
เออ
ครับ
อืม
อืมคุมถุงชนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
คุมผมอย่างเดียวเลยฮะ
ไม่ได้จับแต่งงานนะแม่
เอาเหรอ นี่เห็นบอกเร็วๆนี้นะ จะไปโกอินเตอร์ด้วย เราเคยแซวตั้งแต่ครั้งที่แล้วว่าหุ่นเขาเนี่ยนายแบบ
ใช่
เออจะถาม
มาก
เออ
โอ
หน่อยว่า
เขาสูงมา
้
กิน
กเลยฮะ
ขายาวเดี๋ยว
วันๆกินแป้งบ้างไหมวะ
ดูสายตาพี่อุ๋ยมองขาน้อง
หากินครับ
เฮ้ยแต่พี่แต่พี่จะบอกแป๊บหนึ่งนะพี่รู้สึกเลยว่าอนาคตของนนท์เนี่ยอีกหน่อยมีอายุปุ๊บเนี่ย
ครับ
อะไร
นี่ไงนี่ไง
นอนที่หลังมารายการพี่ใส่ถุงเท้าบ้างนะนนท์นะ
อ๋อ
เออ
โอเคครับผม
มันเป็นสไตล์ค่ะเป็น
เป็นสไตล์
อ่า
สไตล์
ไม่อันนี้อันนี้คือกางเกงมันยาวไม่พอใช่ไหม
แหม
ใช่อ๋อตอนแรกมันก็พอดีแหละฮะ แต่ก็สูงขึ้นครับ
สูง
เดี๋ยว
ใช่
ขึ้น
น้องเขาขายาวค่ะ เพราะเขาเนี่ยกำลังจะไปเดินแบบแล้วด้วยที่เซี่ยงไฮ้
อ๋อเหรอ
นี
ใช่ไหมคะ
ครับผมเป็นแฟชั่นโชว์ครับที่เซี่ยงไฮ้เมษายนนี้ครับ
่ หุ่นใน
อืมเป็นไง
อ๋อเหรอ
แบบมากเลย
ต้องเตรียมตัวหรือแบบต้องอะไรยังไงไหมคะ
โอ้ก็ก็เตรียมตัวประมาณหนึ่งครับ เตรียมตัวไม่ให้เอ่อหน้าตาหรือว่าหุ่นเราทุเรศไปกว่านี้ครับใช่
โอ้โห
ครับ
ก็ประมาณนั้น
ดูดีจะตาย
ไม่แต่นี่คือความหลากหลายความยอด
ใช่
อ่า
เยี่ยมของนนท์แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมมากคือเด็กรุ่นใหม่แล้วไม่ลืมเพลงลูกทุ่ง
ใช่
ค่ะ
เขานึกถึงเพลงลูกทุ่งตลอดเนี่ยฝากชื่นชมเพื่อนๆด้วย
อืม ใช
โอ้ขอบคุณครับผม
่
เขาร้องได้ดีด้วย
ขอบคุณครับ
ใช่
พูดถึงฝากชื่นชมแล้วฝากผลงานหน่อย
ค่ะ
ครับ
ครับว่าเราจะเจอกับนนท์อีกเมื่อไหร่ครับ
ครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับโปรเจกต์นี้ครับหัวใจมีสายเรียกซ้อนครับก็ยังไงตอนนี้ก็ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกๆกระแสตอบรับมาก เพราะว่าล่าสุดเราเพิ่งไปทัวร์ขึ้นวิทยุมาครับ
ครับ
ครับ
ก็อยู่ในชาร์ตอันดับหนึ่งบางคลื่นสอง week แล้วด้วย
อ๋อ
อืม
ซึ่งก็ต้องบอกขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆแล้วก็ในส่วนของ เอ็ม วี เราปล่อยไปได้อาทิตย์หนึ่งก็แตะเข้าหลักแสนวิวไปแล้วอะไรครับ
ค่ะ
ครับ
หกวันเท่านั้น ซึ่งซึ่งก็มันเป็นครั้งแรกที่เรามาทำแนวนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นโปรเจกต์พิเศษจริงๆ อยากให้ติดตามกันครับทั้งเพลงนี้หัวใจมีสายเรียกซ้อนรวมไปถึงเพลงอื่นๆ ที่จะปล่อยออกมาในปีนี้ด้วย แล้วก็ยังไงก็สำหรับใครที่เอ่อรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้จะจบเร็วจังไหมยังไงก็เดี๋ยวเจอกันกับคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปีนี้ครับเป็นการปิดโปรเจกต์นี้ไปอย่างสมบูรณ์
ครับ
เอาละครับ ขอบคุณนนท์มากนะครับยินดีด้วยน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณนะ
ชาย
ครับ
ครับขอบคุณนะ
และกิจ
ครับ
ครับ
ว่างๆก็
One News ตรงไปตรงมา